ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนคละความสามารถกลุ่มเก่ง ปานกลาง และอ่อนอยู่ด้วยกัน และให้นักเรียนแบ่งหน้าที่กัน ให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ โดยแต่ละกลุ่มช่วยกันระดมความคิด และเขียนคำตอบลงในใบกิจกรรมเกมตอบคำถามกลุ่ม ครูจะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบทีละข้อ หากนักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้อง ครูจะแจกสติกเกอร์หัวใจให้แต่ละกลุ่มติดลงในใบกิจกรรมค่ะ มีการเล่นเกมต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ จากบอร์ดเกม แล้วมีการต่อยอดความรู้นั้น ด้วยกิจกรรมสร้างแบบจำลองวัฏจักรชีวิตสัตว์ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะได้สร้างแบบจำลองวัฏจักรชีวิตสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบ จากบอร์ดเกมที่นักเรียนได้ศึกษามาก่อนหน้านี้ค่ะ ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลงาน จากการเรียนรู้ร่วมกันภายในกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายเพื่อสรุปองค์ความรู้ จากการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ โดยครูนำสื่อ PowerPoint เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ มาอธิบายเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด มีการเล่นเกมเปิดแผ่นป้าย เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันค่ะ ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ โดยใช้คำถามกระตุ้นความคิด เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ตลอดจนครูมีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนด้วยค่ะ ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล ครูได้มอบหมายให้นักเรียนทำใบงานเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เพื่อประเมินความรู้นักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ ท่านคณะกรรมการจะเห็นได้ว่า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งเริ่มต้นจากการใช้คำถาม จะเป็นการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของนักเรียน สู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ ได้ด้วยตัวนักเรียนเองค่ะ โดยการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผ่านการตอบคำถาม การทำกิจกรรม ทั้งที่เป็นรายบุคคลและกระบวนการกลุ่ม นอกจากนี้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ยังมุ่งเน้นให้นักเรียนได้สร้างประสบการณ์ใหม่ที่จะเรียนรู้ โดยการสืบค้นข้อมูลได้ด้วยตนเอง ผ่านใบความรู้ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ผ่านการเล่นเกม การทำใบงาน ใบกิจกรรม การตอบคำถาม และครูยังมีการเสริมแรงให้กับนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งนี้ นักเรียนได้ความรู้ ได้ทักษะกระบวนการ ได้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งนี้ นักเรียนได้ความรู้ ได้ทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ยังเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ในความรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังมีการชื่นชมให้กำลังใจ กล่าวคำชมเชยให้กับนักเรียน ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน และสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ให้มีความสุข สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ